ค่ะ คลิปนี้แม่พรรณีกับพามา ค่ะพามาถ่ายเอามาถ่ายคลิปเอา ช่วงกลางค่ะอันนี้คือเพิ่นเอิ้นกลางหนอง สิมีสองหนองค่ะอันนี้เพิ่นเอิ้นหนองน้อยค่ะ หนองน้อยอันนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นหนองน้อย อันนี้เพิ่นเอิ้นกลางหนองค่ะกลางหนอง ค่ะอันนี้เพิ่นเอิ้นหนองน้อยอันนี้หนองใหญ่ค่ะ อันนี้คือศาล ค่ะศาลศาลปู่ตาค่ะเพิ่นเอิ้น บ้านแม่พรรณีเอิ้น พ่อใหญ่หลวงเฒ่าค่ะนี่คือกอกลางค่ะ กอกลาง เฮ็ดบุญเดือนหกประจำปีเพิ่นสิมาเลี้ยงเพลอยู่นี่ทุกปีค่ะประจำทุกปี นะคะ พามาย่างเบิ่ง ใครอยากสักการะบูชาก็มาค่ะเพิ่นก็มาสักการะบูชาเพิ่น คือเพิ่นนับถือ อยู่นี่นะคะพ่อใหญ่หลวงเฒ่า กะปู่ย่าล่ะค่ะกะศาลปู่ย่านั่นล่ะเว้าง่ายๆ ปู่ย่าเอ้ยลูกขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อ ขออนุญาตถ่ายคลิปลง ให้พี่น้อง ร่วมประเทศได้เห็นได้เบิ่ง นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ อันนี้คือจุดพักคอยค่ะ จุดพักคอยนี่แหละค่ะผู้เพิ่นเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าเพิ่นเป็น เป็นโรคโควิดวังนึงนี่แหละค่ะเราที่ระบาดวังนึงนี่แหละ เพิ่นก็มาเฮ็ดเพิ่นก็มาพักอยู่นี่ค่ะ นี่เอิ้นจุดพักคอย ค่ะ นี่แหละค่ะที่มาถ่ายเอาฟัง หนองน้ำทั้งนี้ให้เบิ่ง กว้างค่ะกว้างใหญ่ กว้างใหญ่ไพศาลเลยล่ะ หนองน้ำบ้านหนองแวงเนี่ยค่ะหนองแวงแต่ก่อนมีแต่ปลาแวง อดีต ตั้งแต่ บรรพบุรุษดึกดำบรรพ์พอค่ะ เป็นปลาแวงเต็ม เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าหนองแวง นะคะ ค่ะที่พากลับมา มาถนนกลาง ถนนกลางหนองแวงนี่แหละค่ะ ชมทุ่งชมหนองไปแล้วค่ะ ตามชนวิถีชนบท หนองประจำหมู่บ้าน ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่เด้ล่ะค่ะหนองน้ำใหญ่ขนาดนี้ บ่มีคนเป็นหยังเด้เนี่ย เจ้าหนอง ปกป้องรักษาดีลูกหลานมาเล่นน้ำเล่นหนองก็ปลอดภัย อยู่รอดตลอดปลอดภัยเมิดบ่เห็นถ้าเวลาลูกหลานจมน้ำค่ะถ้าเป็นตะกอนแต่หลายๆปี ลูกหลานจมน้ำนี่จะต้อง มีแนวดลจิตดลใจ ให้คนใหญ่ มาเห็นค่ะ เราก็ได้ซอยเหลียขึ้นจากน้ำก็บ่เป็นอย่างจักเทีย นี่พาไปเบิ่ง จะมีศาลปู่ตาอยู่ อยู่ทางอยู่ทางเข้ามาเนี่ยค่ะศาลปู่ตาที่อยู่ทางเข้ามา บ่ได้ถ่ายคลิปให้เห็นเนาะค่ะเนาะตอนเข้ามา ศาลปู่ตากะ ลูกหลาน พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเพิ่นมาบนบานศาลกล่าวไว้ ก็ได้สม ความมุ่งมั่นปรารถนาอยู่เด้ล่ะค่ะเพิ่นก็ได้มาเลี้ยง แล้วแต่เฮาสิบนอันใดเพิ่น บนเหล่าไห้ไก่โตบนหัวหมู ตามความชอบ ตามความสะดวกของผู้มาบน เพิ่นประสบผลสำเร็จเพิ่นก็มาเลี้ยงมาแก้บน เพิ่นก็มาล้ำถวายจังซี้ถ้าเพิ่นบนไว้ว่า ถ้าเพิ่นประสบผลสำเร็จ เพิ่นสิให้นางรำมาล้ำถวาย ก็ได้มาล้ำถวายแม่พรรณีก็ได้มาล้ำถวายน้ำเพิ่นอยู่ค่ะ ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้ว นี่ค่ะ หนองน้อย อันนี้หนองใหญ่ อยากร้องเพลงเก็บตะวันเด้ นี่นะคะ พี่น้องในบ้านนี่เพิ่นออกมาอยู่นี่ก็หลายหลังอยู่ค่ะ สี่หาหลังอยู่ค่ะเนี่ยอยู่ อันนี้เพิ่นเอิ้นหัวหนองค่ะมันเป็นน้าเพิ่น เป็นน้าเพิ่นเพิ่นก็ออกมาอยู่ นี่ค่ะมีไฟฟ้ามีหยังมีเสาไฟ พร้อม เพิ่นออกไปอยู่หลายหลังแล้วค่ะเพิ่นออกไป เลยแม่พรรณีก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่งค่ะ ว่าหนองน้ำหนองแวงประจำ หมู่บ้าน ได้ชื่อว่าบ้านหนองแวงนี่แหละค่ะ ก็ได้ชื่อว่าบ้านหนองแวง แต่ก่อนเป็นหนองเดียวเด้ค่ะนะเป็นหนองเดียว เพิ่นก็เลยมาเฮ็ด กะบ่แม่นดอกค่ะ ว่าหนองเดียวกะบ่แม่นดอก คือเป็นดั้งเดิมนะ เป็นคูน้อยๆขันอยู่นี่ เป็นคูน้อยๆขันอยู่นี่ค่ะจำได้ว่า สมัยนั้นปีปีที่ เพิ่นจ้างให้มาลื้อผักตบชวานั่นได้ได้มาเซาห่มอยู่คูนี่อยู่ แต่ก่อนที่เป็นคูน้อยๆได้นั่งเซามีแห้งอยู่ เวลาเฮาเนี่ยเฮาดึงผักตบชวาเนี่ยเมื่อยก็ได้นั่งเซามีแห้งอยู่ เพิ่นก็เลยมาพอมาพัฒนาขึ้น เพิ่นก็เลยเอาดินมาเท ให้เป็นให้เป็นถนน ให้เป็นรถ รถวิ่งรถเที่ยวได้รถเลียนได้วันเถอะค่ะ ก็เลยเอื้นว่าแยกกันว่าเป็นสองหนอง อันนี้หนองน้อย อันนี้เป็นหนองใหญ่จังซี่ค่ะ เป็นแบบนั้น ค่ะ เอาคลิปนี้กะ แม่พรรณีกะจิเซาไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ได้กล้วยกลับละค่ะ ได้โค้งกลับบ้านละ ขอบคุณที่ติดตามชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ ช่องพรรณีพาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ